เรียบร้อย นี่ ใส่ได้ไส้สวยๆทุกคน โอ้ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน นี่ โอ้ถึกดีขนาดเลย ถึกดีขนาดเลย สอง สี่หกแปด ได้แปดตัวทุกคนวันนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง Samuel Channel คือเก่าทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนมา ใส่กับดักหนูคือเก่าทุกคน เดี๋ยวไป เบิ่งน้ำกันว่าสิใส่จั่งใดเนาะ โอเค ตอนนี้เราสิมาประกอบมัน กับดักเราก่อนทุกคน แล้วล่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าใส่จั่งใดเนาะทุกคนเนาะโอเค โอเค อันดับแรกก็ เฮ็ดใหม่นี่เนาะทุกคนเนาะ คือวิธีที่ค่อยก็ใส่ ตลอดนะทุกคน นี่ โอเค ใส่แบบนี้เนาะ โอเคไปเบิ่งกันเลย ว่าสิใส่ยังไง โอเคทุกคน เราจะมาใส่บอลนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ นี่เป็นหอยหนูนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่ได้ อันนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่ต่อนะแต่ว่ามันใช้เวลาโดนพ้นนะใช้เวลาหลายนะทุกคน มีแต่ว่า เราสิพาทุกคนมาเบิ่งซ้ำนี้เนาะมีแต่ว่าสิพาทุกคนมายามตอนนั้น ตอนมื้ออื่นตอนเช้าทุกคนว่าสิถึกบ่ทุกคน โอเค ไป เจอกันมื้ออื่นตอนเช้าทุกคน โอเคสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมายามมัน กับดับเมื่อวานนี้เฮาใส่นะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิถือบ่เดี๋ยวแต่ว่าไปลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค ไป ไปกันเลยไปลุ้นนำกัน โอเค ไปลุ้นนำกันเลยทุกคน เฮาก็มาสวยนิดนึง เด็กออกฮอนแล้วทุกคน กา บ่มีตากล้องเนาะ เมื่อวานนี้ก็มีบ่มีตากล้องมื้อนี้ก็บ่มีตากล้องว่าตากล้องคาเวียกนะ ก็เลยมาผู้เดียวเนาะทุกคนเนาะ ก็เมื่อวานนี้เราก็ถ่ายบ่ค่อยดีเนาะเวลาเราตอนเรามาใส่นะ เพราะว่ามือเดียวเด้มือเดียวใส่มันก็ยากนิดนึง แล้วก็มันใช้เวลาโดนนิดนึงก็เลย ถ่ายบ่ค่อยดีก็บ่เป็นหยัง มีแต่มาลุ้นตอนมายามนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนมาลุ้นว่าสิถึกบ่ทุกคน โอเคไปลุยกันเลย อ่านแรกดู โอ้เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวใส่ทุกคนก็ นี่ เรียบร้อย แต้มที่หนึ่ง เรียบร้อยทุกคน แต้มที่หนึ่ง นี่ ได้แล้วแต้มหนึ่งทุกคน เป็นไซส์สวยๆ ไป ต่อดู โอ้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน เห็นปะ เรียบร้อย โอ้ หมด มากินละ ก็ถือว่า สองแต้มแล้วทุกคน เยอะมากอยู่นะทุกคนเนาะ มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ ตัวใดอีกวะใส่ตัวนั้นใส่ โอ้ ตัวนี้ยังบ่ถึงทุกคน บ่ มันยังอยู่คือเก่า ตัวนี้ดู โอ้เรียบร้อยอีก คนตัวนี้ก็เรียบร้อยอีกทุกคน นี่ เรียบร้อย โอ้หมดคืออะไรเนี่ย นี่ แต้มที่สามทุกคน สามโตแล้ว สามแล้วทุกคนสามแล้วไปต่อ ตัวนี้ดูโอ้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน เห็นปะ เรียบร้อย นี่ ได้ใส่สวยๆทุกคน ได้ใส่สวยๆมาละ แต้มที่สี่ได้แล้วแต้มที่สี่ โอ้ มาอยู่เด้อทุกคนเด้อ ไปลุ้นต่อลุ้นต่อ เบิ่งตัวนี้ดู โอ้ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน โอ้สวยสวยสวยเลย เรียบร้อย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ แต้มที่ห้าละมา ลุ้นต่อลุ้นต่อ นี่ดิโอ้ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน นี่ โอ้ถึกดีขนาดเลย ถึกดีขนาดเลย อืม ถึกดีขนาดเลย โอ้ ไป ลุ้นต่อยังมีอีกทุกคน ยังมีสองสาม อันนี้แหละทุกคน ที่ลองใส่ตัวนึงเฉย ตัวนี้ด้วยทุกคน โอ้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน นี่ เรียบร้อย มานมานมานมื้อนี้นะ ถึกดีขนาดเลยทุกคน สอง สี่หกเจ็ดตัว อย่างนี้ตัวหนึ่ง วันนี้เขาใส่ใส่ว่า บดจื้อละ เดี๋ยวไปรอเบิ่งก่อน โอ้นี่เด้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยทุกคน นี่ เห็นบ่ เรียบร้อยโอ้ถึกดีขนาดเลยทุกคน ถึกดีขนาด โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ เรียนกันดู นี่ทุกคน สอง สี่หกแปด ได้แปดตัวทุกคนมินิ โอเค ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะทุกคนเนาะมินิ แปดตัวก็ถือว่าได้หลายแล้วทุกคน สุดยอดได้แต่ใส่สวยเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ ก็ถือว่าหมานอยู่นะทุกคนเนาะมื้อนี้ ก็ คือเก่าทุกคน ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe คือเก่าทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะทุกคน โอเค แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เห็นคลิปที่เห็นค่อยเห็นลงใหม่ตลอดตลอดนะได้เห็นคลิปตลอดตลอดนะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะทุกคนเนาะโอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า